อ่ะ โอเคครับ สวัสดีนักเรียนในระดับ เกรดไฟทุกคนนะครับ วันนี้ ครูก็จะมา พูด มาอธิบายใน รายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ใน unit ที่หนึ่งก็คือ เรื่อง ศาสนาของเรานะครับ เรามาดู topic ที่ เราจะมาเรียนกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือ topic เรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่ง teacher ก็จะขอทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียนกันไปในระดับชั้น เกรดโฟร์นะครับ ก็คือ ในระยะระดับชั้นเกรดโฟร์เนี่ย เราจะพูดถึงความสำคัญของศาสนา ก็จะเป็น ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ศาสนา อ่า เป็นเรื่องของ การพัฒนาจิตใจแล้วก็ สามนะครับ ศาสนา ศาสนสถานเนี่ยเป็น พื้นที่ในการประกอบพิธีต่างๆ แล้วก็ทำกิจกรรมทางสังคมนะครับ ส่วนในชั้นของเราเนี่ย เราจะมาดูในเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ เป็นในเรื่องของ มรดกทางวัฒนธรรมครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา อย่างแรกเลยครับ ที่เราต้องรู้ ก็คืออย่างที่เราทราบกันใช่ไหมครับว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยของเราเนี่ย มาตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้น วัด ซึ่งเป็นสถานที่เป็นศาสนสถานของ ศาสนาพุทธของเราเนี่ย ก็จะเป็นสถานที่ในการทำกิจกรรม ต่างๆของชุมชนนะครับ อย่างที่ครูได้กล่าวไปในข้างต้นในการทบทวน วิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยจึง เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย ซึ่งมันมีความสำคัญ ต่อคนไทย แล้วก็ต่อประเทศชาติของเราเนี่ยอย่างไรเราจะมาดูนะครับ พระพุทธศาสนาในฐานะเป็นมรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรมในที่นี้ เราจะกล่าวถึง มรดกที่เป็นรูปธรรม กับนามธรรม มรดกที่เป็นรูปธรรมคืออะไรก็คือ เรื่องของอ่ะ วัดวาอารามต่างๆ วิหารโบสถ์เจดีย์จิตรกรรมฝาผนังต่างๆนี่นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญ รุ่งเรืองของชาติที่เกิดจากความศรัทธา ความเชื่อ แล้วก็ความเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน ที่มีต่อศาสนาพุทธของเรานะครับ จนมันกลายมาเป็น อ่า มรดกทางวัฒนธรรม ซึ่ง มรดกทางรูปธรรมเนี่ยเราก็สามารถแยกออกเป็น ได้ สองประเภทก็คือ ศาสนวัตถุกับศาสนสถาน ศาสนวัตถุในที่นี้ก็จะหมายความถึง เรื่องของ พระพุทธรูป เรื่องของพระเรื่องของ รอยพระพุทธบาทต่างๆครับส่วน ศาสนสถานก็อย่างที่เราได้เห็นในรูปภาพก็จะมีเรื่องของโบสถ์วัดโบสถ์เจดีย์วิหาร หอไตร อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมา มรดกทางด้านจิตใจ มรดกทางด้านจิตใจครับจะเป็นเรื่องของอ่ะ หลักธรรมคำสอนต่างๆของ ศาสนาพุทธนะครับที่ จะสอนในเรื่องของอาการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การมี จิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยเหลือผู้อื่นมีความกตัญญูกตเวที มีมารยาททางสังคมที่ดีงามนะครับรู้จักเคารพผู้ใหญ่การกราบการไหว้ต่างๆนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดมาจากหลักธรรมคำสอน ของศาสนาพุทธ จนก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมหรือที่เราเรียกกันว่ามารยาทของชาวพุทธนะครับ ต่อมา เรามาดูความสำคัญ ใน ประการที่สองครับก็คือ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นหลักในการพัฒนาชาติ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติได้อย่างไร อ่า อย่างที่เราทราบกันนะครับ คนไทยเนี่ยนำหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้น หลักธรรมในพระพุทธศาสนาเนี่ยครับ จึงเป็นหลักสำคัญในการพัฒนา จิตใจของคน ซึ่งเมื่อคนมีการพัฒนา มีจิตใจที่ดี การพัฒนาในระดับประเทศชาติมันก็จะเป็นไปได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในที่นี้เขาจะพูดถึงการพัฒนาอยู่ สอง การพัฒนาก็คือเรื่องของการพัฒนาด้าน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือการพัฒนาด้านด้านกายภาพและสิ่ง แวดล้อม เราอาจจะนำเอาเรื่องของหลักธรรมคำสอนต่างๆในพระพุทธศาสนาเนี่ย มาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ะ ภาวนาสี่ ภาวนาสี่ก็หมายถึง การเจริญการทำให้เกิดขึ้น ก็จะประกอบไปด้วยกายภาวนาศีลภาวนาและ จิตตภาวนาแล้วก็ปัญญาภาวนานะครับ นี่คือภาวนาสี่ กายภาวนาเราอาจจะประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์เช่นการที่เราไม่ทิ้งขยะ ลงบนถนน ลงในพื้นที่สาธารณะหรือไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ศีลภาวนาก็คือ การปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎในระเบียบ อ่าอยู่ในศีลอย่างเช่นศีลห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จิตภาวนาเป็นอย่างไรก็คือการอบรมจิตใจของตนเองเนี่ยให้เข้มแข็งมั่นคง อ่า ต่อมาก็คือปัญญาภาวนาก็คือการอบรมปัญญาหรือ การ ศึกษาเพื่อให้รู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะครับ ต่อมา การพัฒนา ด้าน จิตใจ ก็คือการพัฒนาจิตใจ ของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งหลักธรรมที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาจิตใจ ก็คือหลักโอวาทสามประการ หลักโอวาทสามประการในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง การไม่ทำชั่ว เช่น ไม่ลักเล็กไม่ขโมยน้อย ไม่รังแกสัตว์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอวาทข้อที่สองก็คือการทำความดี เช่น การมีเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้อื่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และ สามก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ก็เช่น การสวดมนต์ไหว้พระ การนั่งสมาธิ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยที่ครูได้อธิบายไปข้างต้นแล้วเนี่ย ก็สามารถสรุปได้ว่า ความสำคัญของศาสนาพุทธเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองประเด็นนะครับที่ teacher ได้อธิบายไป ก็คือประเด็นที่หนึ่ง ศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งเกิดมาจาก ศาสนาพุทธกับสังคมไทยเนี่ยมันอยู่คู่กันมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นวิถีชีวิต เกิดเป็นความผูกพันและกลายเป็นวัฒนธรรม เป็นมรดกที่สืบทอดกันมาทางวัฒนธรรมนะครับ กับ ประการที่สองก็คือ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นหลักในการพัฒนาชาติก็คือการนำเอาหลักธรรม คำสอนต่างๆใน ศาสนาพุทธเนี่ยมาปรับใช้มาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาตัวเอง เมื่อเราพัฒนาตัวเองได้แล้วเนี่ย ทุกคนในสังคมพัฒนาตัวเองได้แล้ว ประเทศชาติก็จะสามารถพัฒนาแล้วก็เดินหน้าไปได้ นะครับ ทีนี้ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ย ก็จะจบ แค่นี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย teacher จะมี การบ้านเนี่ยให้เรา ได้ กลับไปทำนะครับ เดี๋ยว teacher ขอเปิดแป๊บนึง รอสักครู่นะครับ โอเค ใบงานที่ teacher จะให้เรากลับไปทำในวันนี้จะเป็นใบงานเรื่องของ ความสำคัญ ของพระพุทธศาสนานะครับ รอสักครู่กำลังเปิด รอสักครู่นะครับ ช้านิดนึง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ใบงานเนี่ย teacher จะส่งให้ในแต่ละห้องนะครับ แล้ว เดี๋ยวให้ student ไปทำการเอานะครับ โดยให้เปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะครับ ในเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ